สนับสนุนโดยรถยนต์คุณภาพ Suzuki กับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Deal of the Year มอบส่วนลดให้คุณสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือว่าเลือกรับ Suzuki Worry Free โปรแกรมที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณยาวนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม ปี 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือว่าท่านสามารถไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ได้เลยทั่วประเทศ เฮดโค้ชคนใหม่ป้ายแดงของแมนยูนะครับ พี่เจ๋งรูเบนอาโมริม ได้ให้สัมภาษณ์พูดถึงในช่วงต้นฤดูกาลว่าความจริงแล้วอ่ะเขาได้คุยกับประธานสโมสรว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือปีสุดท้ายของเขากับสปอร์ติ้งลิสบอน เราเริ่มต้นฤดูกาลกันได้ดีมากๆ จากนั้นแมนยูไนเต็ดก็ติดต่อเข้ามา แล้วก็จ่ายเงินค่าฉีกสัญญา ดังนั้นผมไม่เคยมีปัญหากับท่านประธานสโมสรลิสบอนเลย ผมถามแมนยูไนเต็ดไปว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดพวกคุณจะรอผมจนจบฤดูกาล นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการในทีแรก แต่สุดท้ายแมนยูไนเต็ดตอบกลับมาชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้ คุณต้องตัดสินใจ ทำให้ผม ต้องคิดต้องตัดสินใจ และสุดท้ายนี่คือบริบทที่ผมต้องการ ผมจะสามารถทำทุกอย่างในแบบที่ผมเลือกได้ ในแบบที่ผมฝันได้ มันคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ส่วนสำหรับโอกาสในการดึงตัว ลูกน้องเก่าที่ลิสบอนไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในอนาคตข้างหน้า ผมจะไม่ดึงตัวผู้เล่นของลิสบอนในช่วงตลาดมกราคมนี้อย่างแน่นอน หน้าหนาวนี่ไม่ดึง แต่ว่า ซัมเมอร์ปีหน้า ไม่รู้ใช่ไหมครับ <laughs> จริงๆก็มีอยู่ 1-2 คนที่ผมชอบ แล้วก็ จริงๆผมก็ออกตัวมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้ว โดยเฉพาะกองหลังเซนเตอร์คนนั้นอ่ะถ้าเกิดใครเป็นแฟนช่องก็น่าจะรู้ว่าผมหมายถึงคนไหน แล้วก็ล่าสุด คนนั้นอ่ะ ยิงคมๆอ่ะที่ถล่มประตูอยู่ตอนเนี้ยโอ้โหแล้วไม่ได้รอบอลป้อนอย่างเดียว ขยับออกซ้ายออกขวา จังหวะ first touch pass and move อย่างว่าแหละครับเป็นอดีต เด็กปั้นของไบรตันเรื่องของทักษะเชิงบอลความเข้าใจเกมมันก็ตามระบบฟุตบอลอะคาเดมี่ของไบรตันที่ก็ ทราบกันว่าเป็นบอลระบบถูกไหม เมื่อคืนนี้ก็เกือบชนะลิเวอร์พูลได้แต่โดนลูกทีเด็ดนะครับลูกโหมในช่วงครึ่งหลังแล้วก็การแก้เกมของโค้ชอาร์เนอร์ ทีนี้กลับมาที่ บทสัมภาษณ์ของโค้ชพี่เจ๋งรูเบนอาโมริม เขาบอกว่า ผมจะไม่ดึง นักเตะของลิสบอนไปร่วมทีมในช่วงมกราคมนี้อย่างแน่นอน หลายปีที่ผมอยู่ที่สปอร์ติ้งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผม ทุกคนรู้ดีว่าผมรักที่นี่มากมายแค่ไหน แต่มันยังไม่ใช่เวลาที่ผมจะกล่าวคำอำลาในตอนนี้ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นความท้าทายที่น่าดึงดูดอย่างมาก เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ผมไม่สามารถปฏิเสธโอกาสครั้งนี้ได้ แล้วก็อโมริมบอกว่า สำหรับลูกทีม ไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นนะ ในแง่ของ ความโกรธหรืออะไรอ่ะ แต่ทุกคนเศร้า ผมรู้สึกถึงบรรยากาศที่แตกต่างออกไป บางคนอยู่กับผมมายาวนาน 4-5 ปี ผมมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น แต่จนกว่าจะถึงเกมกับบลาก้า ผมยังคงเป็นบอสของพวกเขา และพวกเขารู้เรื่องนี้ดี เกียวเคเลส ตอนแรกผมจะเรียกว่าโยเคเลส เรียกเกียวเคเลสไปก่อนละกัน เจ้าตัวนะครับ เกียวเคเลส พูดถึงความรู้สึกของเขาหลังจากที่ทราบข่าวว่า อาโมริมจะไปคุมแมนยูไนเต็ดนะครับ เขาก็บอกว่าผมไม่รู้ คือตอนนี้ผมอยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ผมมีความสุขกับที่นี่ ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรทั้งนั้น แต่ผมเสียใจที่เขาไปคุมแมนยูไนเต็ด ผมขอให้เขาโชคดี ซึ่งเจ้าตัวมีสถิติการยิงประตูนะครับที่ยอดเยี่ยม เราไม่รู้ว่ายิงเรียกค่าตัวอีกหรือเปล่านะ แต่มันมีค่าฉีกสัญญานะครับ อยู่ที่100ล้านยูโร มันมีค่าฉีกอยู่ที่ตัวเลข100ล้านยูโรนะ แล้วก็อายุ 26 ปีนะครับ เด็กคนนี้ คือจริงๆก็ไม่เด็กแล้วแหละ แต่ว่าอายุน้อยกว่าผมไง เด็กคนนี้เนี่ยไม่ได้อายุ 20 ต้นๆนะครับ เรื่องของวัย เรื่องของ ฝีเท้าอ่ะ คือมาปุ๊บแล้วใช้งานได้เลย มีประสบการณ์ในบอลอังกฤษมาแล้ว ทั้งเล่นเยาวชนของไบรตัน ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ ชิมลางไป 7-8 นัด ยิงประตูได้ แล้วก็ ลงไปฝึกวิชาที่เดอะแชมเปี้ยนชิพกับโคเวนทรีนี่ก็ยิงประตูได้เยอะเหมือนกัน ก่อนที่จะไปอยู่กับลิสบอน ก็ทำสถิตินะครับ โอ้โห คือตามภาพเลยนะ ตามภาพเลยในแต่ละปี ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า โปรตุเกส มันเล็กเกินไปสำหรับเขาแล้ว เขาต้องไปหาความท้าทาย ใช่แล้วฮะ ด้วยการย้ายไปเล่นให้พวกแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลอะไร <laughs> ส่วนของแมนยูเนี่ย โอเคจริงอยู่ว่ามันก็ไม่ได้น่าดึงดูดอะไรขนาดนั้นหรอก ก็เข้าใจมันไม่ได้น่าดึงดูดขนาดนั้น ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า โอกาสก็ยากทุกวันนี้พรีเมียร์ลีกแต่ละทีมแม่งก็มาตรฐานไม่ได้ห่างอะไรกันขนาดนั้น ถูกไหมยกเว้นเสียแต่โค้ชจะสามารถแก้เกมแก้หมากสถานการณ์ข้างหน้าได้ หรือว่าแต่ละทีมจะมีตัวพิเศษที่สามารถตัดสิน พื้นที่สุดท้ายได้ในแต่ละวันแต่ละนัดอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดแต่ละทีมมีตัวแบกก็ดีไป เข้าใจอยู่แมนยูตอนนี้อันดับตารางคะแนนไม่ดีเข้าใจว่าแบบเขาจะมาตกต่ำกับเราทำไมแต่ ก็โค้ช เขากำลังจะมาทำงานที่นี่แล้วอะแล้วก็ทุกคนอยู่ด้วยความหวังอย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อเรื่องนี้สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่3เดือน11ปี2567ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตามขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลังผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่วงการคลิปแบบนี้เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง สนใจเอาไปโกนไหมโค้ชเจ๋ง <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันเหมือนเดิมหลังเกมที่แมนยูจะเปิดบ้านพบกับเชลซีเป็นบิ๊กแมตช์ที่โรงละครแห่งความฝัน โอเคเรามาดูสถานการณ์เรื่องของตลาดซัมเมอร์กันก่อนอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าตลาดซัมเมอร์ปีหน้า เด็กผีส่วนใหญ่ที่ติดตามข่าวแมนยูไนเต็ดจะลงตลาด เสริมทัพในตำแหน่งแบ็ค แล้วก็ปีกคือเป็นตลาดริมเส้นเลยครับตลาดแบ็คโอเคถ้าเกิดอโมริมเขาเข้ามาแล้วเขาจะต้องการวิงแบ็คก็ต้องไปหาวิงแบ็คมา แล้วก็ปีกเนี่ยเสริมแน่ๆอนาคตของอันโตนี่รวมถึงแรดฟอร์ดนี่ไม่แน่นอนถ้าเกิด2คนนี้ย้ายออกไปก็ต้องมีการซื้อปีกคนใหม่เข้ามาดังนั้นตำแหน่งริมเส้นไม่ต้องห่วงครับ ตามข้อมูลข่าวคือแมนยูจะลงตลาดแต่ทีนี้ในส่วนของตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า ผมเคยพูดแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมฟังอยู่บ่อยๆว่ามันเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากมันเป็นตำแหน่งตัวแบกที่จะสามารถตัดสินเกมได้ ลาสมุดบุตรแห่งอาร์มฮอยลุน ผมอยากให้เก็บน้องไว้นะครับ อันนี้ก็ออกตัวแต่แรกเลยนะอยากให้เก็บน้องไว้แล้วก็หวังว่าปีนี้จะยิงได้เยอะๆพัฒนาเรื่องของฝีเท้าขึ้นมาแล้วก็อยากให้มีบอลป้อนเยอะๆด้วย ในส่วนของอาจารย์ดูโจซัวเซิร์กซีเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ก็ต้องปรับตัวเรื่องของจังหวะสปีดบอลถูกไหมครับแล้วก็เขาเป็นนักเตะที่สไตล์การเล่นเนี่ยแตกต่างจากฮอยลุนโอเคเราดูจะมีกองหน้า2โปรไฟล์แล้วก็อายุน้อยอยู่ในทีมแล้วแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดบอร์ดบริหารเนี่ยเขามองว่า โอเคจะเสริมแบ็กเสริมปีกแต่ถ้าเกิดกองหน้าเนี่ยมันผลิตสกอร์ได้น้อย ฟุตบอลมันก็ชนะกันได้ยาก เราก็ไม่รู้ว่าทั้งฮอยลุนกับเซิร์กซีจะสามารถผลิตสกอร์ให้แมนยูได้มากน้อยแค่ไหน แต่ยังไงมันต้องมีครับศูนย์หน้าหมายเลข9ที่สามารถผลิตสกอร์หรือยิงประตูให้คุณได้เยอะๆแต่ถามว่าถ้าเกิดสุดท้ายบอร์ดบริหารจะไม่เสริมกองหน้าเข้ามาแล้ว ผมโอเคไหมผมก็แล้วแต่เลยแล้วแต่บอร์ดบริหารว่าโอเคถ้าเกิดเขาประเมินแล้วแหละว่ามันมีตำแหน่งอื่นเร่งด่วนมากกว่า ก็คุณมีกองหน้าโปรไฟล์เด็กอยู่2คนน่ะอยู่ในทีมอยู่แล้วก็ใช้ไปเลยแบบยาวๆอีกปี2ปีหรือ3ปีอะว่ากันไปก็ตามนั้นนะครับฮอยลุนเนี่ยเราลงทุน โอ้โห 60-70 ล้านนะถูกไหม ส่วนของเซิร์กซีนี่ก็เพิ่งเซ็นมา ดังนั้น ก็ให้กำลังใจคนที่มีอยู่นะครับ ทั้งฮอยลุนแล้วก็เซิร์กซี สำหรับความพร้อมก่อนเกมนะครับ ที่แมนยูไนเต็ดจะลงสนามพบกับเชลซีในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นโปรแกรมบิ๊กแมตช์ แมนยูจำเป็นต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้ เพราะว่า อันดับตารางคะแนนปัจจุบันก็อย่างที่เห็นกัน โอ้โห ไม่ค่อยดีเลย <laughs> ต้องชนะให้ได้สถานเดียวครับ ถ้าไม่อยากอันดับรูดกูลงไปมากกว่านี้ แล้วคือฟอเรสเนี่ยมาแรงมากล่าสุดติด top four แล้ว เชลซีเองเห็นอาร์เซนอลกับแมนซิตี้สะดุดก็ต้องรีบ ทำอันดับตารางคะแนนขึ้นไป ดังนั้นมันเป็นเกมที่ผมว่า ใส่เต็มครับทั้ง 2 ทีม เชลซีก็อยากจะลบล้างสถิติ การมาเล่นที่บ้านแมนยูที่ก็ไม่ดีมาหลายปีแล้วให้ได้ ส่วนแมนยูก็ต้องการต่อยอดเรื่องของโมเมนตัมจากบอลเปลี่ยนโค้ช แล้วก็ต้องการที่จะเล่นเพื่อที่จะเอาใจรูเบนอาโมริมด้วย ผมว่ายังไงอาโมริมได้มีการเช็ค full match ย้อนหลังอยู่แล้ว ดังนั้นนักเตะแมนยูเนี่ย วิ่งเป็นม้าและแถมเล่นในบ้านตัวเองด้วย ความพร้อมของแมนยูนะครับ จะไม่มีโยโร มาลาเซีย แม็กควาย เมนู อันโตนี่ ลูกชอ แล้วก็เมสันเมาส์ เจ็บ hamstring แล้วพักนานไม่นานอ่ะ คือมันดูเป็นปริศนามากๆ ปวดหัวเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งเชลซี ซานโชจะไม่สามารถลงได้ นะครับ ก็ยังอยู่ในสัญญาเรื่องของยืมตัวอยู่นะสำหรับเจดอนซานโช เท่ากับว่าฝั่งซ้ายของเชลซีจะเป็นเนโต้ทีนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเกมนัดนี้ อันนี้จากความเห็นส่วนตัวนะครับ จุดยุทธศาสตร์สำคัญคือพื้นที่ริมเส้น ฝั่งขวาของแมนยูหรือก็คือฝั่งซ้ายของเชลซี ด้วยความที่ แมนยูไนเต็ดใช้แบ็คในการเติม สูงคือฝั่งของดาโลส่วนแรดฟอร์ดเนี่ยมันจะ drop ลงมาต่ำกว่าหน่อย จะเป็นดาโลที่สอดขึ้นไปแล้วก็รอเล่นหลังลายไม่ว่าจะ สอดขึ้นไปตบ cut back ให้เพื่อนแบบในเกมนัดล่าสุดที่พบกับเลสเตอร์ หรือว่าเติมขึ้นไปสอดแล้วยิงก็ขอให้ยิงให้เข้านะ นอกจากนี้ ฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งที่ค่าพลังในการเล่นเกมรับไม่ได้เยอะด้วย ถ้าเกิดเราอ้างอิงตัวจริงในช่วงที่ผ่านมาปีกจะเป็นแรดฟอร์ดส่วนแบ็กจะเป็นดาโลคู่นี้เอาตรงๆอ่ะ ก็ยังไม่ค่อยน่าไว้เนื้อเชื่อใจเท่าไหร่ ยิ่งเวลาโดนโถมโดนโจมตีเนี่ยน่าเป็นห่วง ผมเชื่อว่าโคพาเมอร์จะต้องถ่างออกมาทางฝั่งซ้ายของเชลซีเพื่อเล่นร่วมกับเนโต้ฝั่งซ้ายของแมนยูนะครับลิช่าเนี่ยไม่ได้เติมสูงอยู่แล้ว ก็เป็นหน้าที่ของการนาโชที่เป็นปีกซ้ายในการด้นสด ซะเป็นส่วนใหญ่ดวล1ต่อ1จะเปิดบอลให้เพื่อนหรือว่าจะกระชากเข้าไปยิงอะไรต่างๆ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น ผมมองว่าพื้นที่ทางฝั่งขวาของแมนยูแล้วก็ซ้ายเชลซีอ่ะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ทีนี้ หัวใจหลักของเกมรุกเชลซีคือโคพาเมอร์ครับ แจ็คสันจะได้บอลสวยๆ บอลหวานๆ จากโคพาเมอร์หรือเปล่า หรือโคพาเมอร์จะได้มีโอกาสในการเสกเวทมนต์ โจมตีสร้าง Impact ให้กับทีมเพราะตอนนี้เขาเป็นตัวพิเศษ เขาเป็นตัวแบกเกมรุกของเชลซี อยู่ที่ว่าแมนยูเนี่ยดูแลโคพาเมอร์ดีขนาดไหน ส่วนตัวนะครับผมอยากให้จัดอูกาเต้ลงคู่กับกาเซมิโร่ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่ แล้วก็อยากให้มีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะทำหน้าที่ตามประกบโคพาเมอร์เลย ไปไหนไปด้วย จะช่วย 60 หรือไม่แล้วแต่ แต่ขอให้แบบไปไหนไปด้วยเลย ตัวติดกันเลยดูแลแบบดีๆท่านผู้ชมครับจำที่ เอเรล่าเนี่ยเคยดูแลอาซาไหม คือตอนนี้โคพาเมอร์ impact ต่อเกมเนี่ยเขาสูงมาก ดังนั้นเนี่ยแมนยูห้ามละสายตาเลย ต้องเข้าถึงตัวเลย ถ้าตัดโคพาเมอร์ออกไปได้อะ ความอันตรายในเกมรุกของเชลซีครับขอโทษลิ้นพันกันก็จะลดลงไปพอสมควร ส่วนทางฝั่งแมนยู เน้นในลักษณะบอลแนวลึก ออกปีกหรือว่าเข้ากลางอะไรต่างๆ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นบอลแนวลึกออกปีก ก็อยู่ที่ว่าเกม pressing ของเชลซีจะสามารถทำงานบีบให้หลังหรือว่ากลางของแมนยูเนี่ยออกบอลขึ้นไปสเปะสปะได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิด วางบอลไปให้ข้างหน้าเก็บไม่ได้เลย ฟุตบอล จะอยู่ในการครอบครองของเชลซีซะเยอะ เพราะว่าทั้งลาเวียกับไกเซโดเนี่ยบอลแถว 2 เก็บได้เยอะครับ โดยเฉพาะไกเซโดเนี่ยปวดหัวแน่นอนสำหรับเกมรุกของแมนยู มาดูสกอร์นะครับเขาให้แมนยูเสมอกับเชลซีไป 2-2 ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามีโอกาสออกเสมอสูง ผมคิดว่ามีโอกาสออกเสมอค่อนข้างสูงสำหรับเกมนัดนี้ แมนยูไนเต็ดเองฟอร์มในลีก ไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าได้เล่นในบ้าน แล้วก็เป็นจังหวะบอลเปลี่ยนโค้ชด้วย ส่วนของเชลซีมีความฮึกเหิมต้องการ 3 แต้มมากๆ แต่สถิติในการเจอกับแมนยูที่บ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ค่อยดี และผมคิดว่า เกมมันน่าจะยิงกันมากกว่า 1 ลูก แต่สุดท้ายจบลงด้วยสกอร์ ผมคิดว่า 2-2 เช่นเดียวกับวูสกอร์ พี่ม้าลุดฟานิสรอยจะสามารถพาทีมผ่านโปรแกรมที่ยากที่สุดนะครับ ในจำนวนคุมขัดตาทัพ ซึ่งเหลือโปรแกรมอีก 3 นัด มีเจอเชลซี PAOK แล้วก็เลสเตอร์ เจอเชลซีเนี่ยตึงที่สุดแล้ว จะสามารถพาลูกทีมผ่านไปได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันเหมือนเดิมหลังเกม ถ้าอูกาเต้ได้รับหน้าที่ในการประกบโคพาเมอร์ ก็ต้องใช้เอาความสดนี่แหละไปบดนะ ถ้าเกิดเป็นกาเซมิโร่เนี่ย ตามอยู่ตลอดผมกลัวแกจะไม่ทันนะครับ ผมว่าให้เป็นหน้าที่ของอูกาเต้ด่านแรกแล้วกาเซมิโร่รอซ้อนดีกว่า ส่วนคนอื่นก็ต้องช่วยดูแลนักเตะคนอื่นๆด้วย เดลิก เอาหน่อย เอาหน่อย ถ้าเกิดลินเดเลิฟได้ลงก็ อย่าพลาดนะเว้ยพี่เลิฟอย่าถอยเยอะนะ โอนาน่าช่วยเซฟด้วย ไอ้แรดฟอร์ดมึงถ้าเกิดมึงลงตัวจริงตั้งใจวิ่งหน่อย ฮอยลุนยิงให้ได้ น้องชายพี่อาจารย์ดูจะลงไหมแหมฝากความเป็นห่วงถึงนักเตะหลายคนเลย ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ฝากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็เกม FC Online เกมฟุตบอลเล่นบนคอม มันกว่าสนุกกว่า ทิ้งลิงก์ช่องทางการโหลดไว้ที่ description นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ